เป็กกี้ศรีธัญญาเผยเคยโดนรุ่นพี่ในวงการเหยียดจนหน้าชา เป็นผู้หญิงอีกคนในวงการบันเทิงที่มากความสามารถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรหรือว่าในฐานะศิลปิน ซึ่งมีผลงานให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ น้ำเสียงก็ดีบวกกับความฮาที่เป็นเอกลักษณ์ ใครที่อยู่ใกล้ก็มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะ วันนี้มาเปิดใจกับรายการเมาส์อยู่กับปาก อยากอยู่กับคิม อะไรเป็นจุดเริ่มกับผลงานสร้างชื่อของเธอ เป็กกี้ศรีธัญญา และครั้งหนึ่งเคยโดนรุ่นพี่ในวงการพูดเหยียดจนหน้าชา สุดท้ายกับเรื่องความรัก อะไรที่ทำให้รักยาวนาน สิบสาม ปี ยังอยู่หวานฉ่ำอยู่เสมอ อยากรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องไปฟังกันนะคะ โดยเป็กกี้ศรีธัญญาเปิดใจว่าถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นของเป็กกี้ศรีธัญญา จริงๆเป็กกี้ชื่อเล่นชื่อว่าหนู และคำว่าศรีธัญญา ตอนนั้นหนูไปออกรายการกิ๊กดูเป็นเงาเสียงของหญิงลีศรีจุมพล ก่อนเข้ารายการก็มานั่งคิดมุกกับแม่ตั๊กสิริพร และดีเจนุ้ยว่าจะเล่นอะไรกันดี ก็หญิงลีเขาศรีชุมพล แล้วเราก็เป็กกี้ศรีธัญญาไหมล่ะ ก็เลยได้ชื่อนี้มาตลอดทีนี้พอเอามาเป็นเป็กกี้ศรีธัญญามารวมกัน โดยทางโหราศาสตร์พอรวมกัน ความหมายมันก็คือดีและก็เฮงปังมากๆ เรียกว่าช่วงนั้นงานเงินปังมาก งานจะเข้ามากี่ตอน ก็รับหมด เป็กได้นอนแค่วันละสามชั่วโมงแค่นั้นเลย ซึ่งเหนื่อยมากๆ แต่เราเปลี่ยนจากความเหนื่อยมาเป็นพลังแทน พอเห็นเงินแล้วมันก็หายเหนื่อยจริงๆ เหมือนเงินมันอยู่ในอากาศคว้าได้ให้รีบคว้า และอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน ส่วนเรื่องที่เคยถูกคนพูดเหยียดใส่ ตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เริ่มมีคนรู้จัก แล้วก็ได้รับงานอีเวนต์งานหนึ่ง แล้วก็เจอรุ่นพี่ในวงการคนหนึ่งมาพูดกับเราว่า เนี่ยพี่ลดตัวนะ ที่มาทำรายการเดียวกับเรา และรับค่าตัวเท่าเราอ่ะ พอได้ฟังและเราก็รู้สึกงงๆนะ ณ ตอนนั้น หลังจากนั้น สองถึงสาม วันคิดได้ว่า จริงๆ คุณก็มาทำงานเหมือนกันป่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับฉันป่ะ ที่จะมาลดตัวทำงานกับฉัน แต่ทุกวันนี้ก็เจอเขานะ แต่ก็แอบคิดว่าตอนนั้นคุณไม่ได้ต้องลดตัวลงมานะ แต่คุณอ่ะคงจะร้อนเงินเหมือนกัน และอีกอย่างคุณก็ไม่ได้มารับเงินเท่าฉัน แต่รายการเขาให้คุณเท่านี้ ไม่ได้ซีเรียสอะไร